สวัสดีค่ะ วันนี้เอาผลงานทำสีเป็นช่อๆมาให้ชมนะคะ โดยลูกค้าท่านนี้ให้โจทย์มา ว่าอยากได้สีน้ำเงินที่ตอนอยู่ในร่มมองไม่เห็น ทีนี้ช่างก็ว้าวุ่นเลยค่ะ ต้องผสมสีให้ได้ตามเรฟที่ลูกค้าพูดนะคะ ตอนคุยกันลูกค้าอยากได้แค่ช่อข้างหลังสองช่อนะคะ แต่ลูกค้าเป็นคนผมเยอะและหนามากค่ะ นัดก็เลยแนะนำให้ทำช่อข้างหน้าสองช่อด้วยค่ะ จะได้ดูมีอะไรค่ะ จากนั้นเราก็ฟอกผมให้ลูกค้าหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะลงสีนะคะ หลังจากล้างก็จะได้น้ำเงินประมาณนี้เลยค่ะ ตรงตามคอนเซปต์ลูกค้าเป๊ะค่ะ นี่ถ้าไม่เอาไฟส่องนะคะ แทบจะมองไม่เห็นจริงๆค่ะ จะมองเห็นชัดตอนที่อยู่กลางแจ้งค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สวยไหมคะ เป็นสีน้ำเงินที่สวยมากค่ะ ก็ดูมีลูกเล่นขึ้นมาทันทีค่ะ ลูกค้าทักมาบอกว่า เกือบทั้งวันไม่มีใครทักเลยค่ะ เรื่องสีผม จนเดินออกไปกลางแจ้งนะคะ ถึงมีเพื่อนร่วมงานทักค่ะ สรุปมีคนทักหนึ่งคนตามคอนเซ็ปต์เป๊ะค่ะ